สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับเนาะปู่ตาสิว่าจังไดนะครับมื้อนี้มาฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะครับผมไปฟังกันครับ
ถามว่างวดต่อไปนี่พอมันถึงมีโชคน้ำเพิ่นบ่คันมีผู้ขาก็สิเขียนคันบ่มีผู้ขาก็สิบ่เอามือลูกมือเออเคาะเข็นเว้นหายพัดพายไปแล้วล่ะลูกเดี๋ยวถึงดีๆเข้ามาแล้วลูกเด้อถามว่าสิได้โชคตัวไรพอเครื่องบินได้เบอร์เดียวกับพ่อบ่หรือกับเพิ่นบ่ว่ากันเครื่องบินของอีนางอยู่ทางไหนเนาะอยู่คนละประเทศเนาะ
จ้าปู่
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นว่าจังคือเลยมาม่าอร่อยว่ากันญี่ปุ่นนะเป็นจังการเนาะเขากินเผ็ดหรือเขาว่ากินข้าวเป็นไม่กินเขาว่าญี่ปุ่น
กินอยู่จ้าปู่
เออก็กินคือกันนั่นละเขาก็ได้
จ้า
แต่ว่ามันเป็นสิ่งร้ายกลัวว่า
จ้า
อืมเด็กญี่ปุ่นว่าถ้าเขาว่าอืมบาทหนึ่งอืมพอเครื่องบินมันแข็งไม่พอทั้งเหมือนชั่วถึงมาหอดพอเหตุจังไรจังถึงมีบุญวาสนากับเก้าทิพย์เกิดนั่นเรื่องลูกเอาซะเด้อเคยถูกเคยหมานเคยรำเคยรวยน้ำอันใดก็เอาอันเก่านั่นล่ะเคยได้น้ำอันใดก็เอาอันเก่านั่นล่ะอืมเคยได้น้ำรางวัลที่หนึ่งก็เอารางวัลที่หนึ่งอันเก่านั่นล่ะเด้อลูกเด้อ
ครับ
ให้เจริญเจริญอืมพออวยพรให้แล้วเด้อได้อันเก่านั่นล่ะของอีนางถือพวันก็ได้อืม
ปู่
อืม
สาธุสาธุ
อืมได้แล้วเด้อลูกเด้อบอกเขาเอาอันเก่านั่นล่ะ
จ้าปู่
อันเคยได้เคยดีนั่นล่ะลูกอันเคยได้เคยดีน้ำอันใดก็ได้อันเก่านั่นล่ะอืม
จ้าปู่
ไม่เป็นไรอืมได้มาคารวะพอแล้วเด้อลูกเด้อพอได้รับแล้วรับรู้หมดแล้วอืมไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับวันนี้บักเสียเองมีปัญหาอะไร
<laughs>
ประชาแกหน้ามาทอนนี่คือช่องเมื่อยค่ะพ่อใช่ไปแกหน้ามาบักเสียเออเอาว่าขั้นเก่าขั้นเก่าขั้นเก่า
อืมมื้อนี้ติปู่
เออแกมามือนี่แหละเอารถขั้นเก่าขั้นเก่าขั้นเก่าแกมาแกมาเครื่องกับบ่ตายนะ
ครับ
เครื่องดีนะแม่งบ่บักเสียเครื่องดีบ่แกมาหอดบ้านคัก
แม่นครับ
แกหน้ามาหอดบ้านกะเห็นบ่พอพิสูจน์ว่ารถคันเก่าที่แกหน้ามาหอดบ้านบ่แกมาหอดบ้านเฉยไหม
อืม
อืมเนาะ
ครับ
แปลกบ่
แปลกอยู่ปู่
เห็นว่ารถคันเก่าแกมาหอดบ้านเฉยหยังวะอืมแกหน้าพอแกหอดหอภูสิแกใบบ้านอีนั่งหลากันตัวถึงมาไว้ในหอพอจังไรอืมไปแก้หน้ามาพอพิสูจน์เบิ่งซื่อๆดอกว่าขั้นเก่าๆสิแกหน้ามาหอดบ้านบ่บ่ได้ใส่แกหอดอยู่ได้เนาะ
ครับ
ไกหอดอีอืมรถกับบ่เพ่บ่พังแม่บ่
ครับ
บ่เพ่บ่พังเลยแกหอดบ้านกะอีนั่งหนาเนาะน่ะเห็นบ่
บ้านเลขที่
เออบ้านเลขที่ฉันกูว่าอืมแม่บอกฉันเปิดประตูเข้ามา รถกับเบรกดีชักงักเผาเลย
ครับ
พออีนั่งหลาว่าว่ามันคือวิมงคลหรือคือพอว่าค่ะองค์ท้าวเวสสุวรรณกลับมาวันที่สิบเก้าบาทนี้รถข้างเก่ากับสิบหกสิบเก้ากับสิบหกมันเลขตัวเดียวกันสิพ่อแม่
อืม
แม่เขาก็เลยว่าเลขตัวเก่าเปลี่ยนหัวทึกทึกสงสัยว่ะ
ครับ
น่าสงสัยพอพอว่าง่ายง่ายดิมั้งง่ายอยู่นะมันไม่ได้คือง่ายหรอกนะ
ครับ
อืมนั่นล่ะพิจารณารวมพิจารณารวมหาปวดหัวผู้ใดปวดหัวปวดร้อนก็รอสักก่อนแล้วลูกเด้ออย่าเฝ้าตัดสินใจอย่าเป่าห้องเป่าห้องคอยไปคอยไปคอยฟังไปสำหรับมือหนึ่งวันที่สิบเก้าถามว่าเป็นมือดีก็เป็นมือดีท่านเจ้าท้าวเวสสุวรรณมาแล้วนะลูกนะจะมาประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานผู้ยากไร้ผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ขาดที่พึ่งพาอาศัยอืมรวมแรงรวมใจเป็นหนึ่งเดียวแล้วลูกเด้อทางท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเก้าร้อยเจ็ดสิบเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบปล่อยไปก่อนคือเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะ
ครับ
จ้า
ปล่อยตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปปล่อยออกไปก่อนให้เป็นสิริมงคลเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะจำไว้เนาะ
ครับ
จำได้เว้าไปร้ายมันได้ภายงานถึงพี่อ่านนุ่งผ้าน้องเมียงระวังหกเด้อโอ้ยโอ้ยแหวนมันแหงขัดกันอยู่ป้าดมาถึงโตไงค่ะ เก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์นั่นล่ะ บ่อยากเบาทำเอาทางอ้อ เฮ็ดจังไหนจังคือพอเก้าศูนย์อีคอยนายลาย บ่อยากเบาพื้นหายงวดก่อนกับเหมาเหมือก เหมาจนเหมือก
อืม
มางวดมือกันนังบาคือเก่า คือเก่า ก็คือเก่านั่นละเจ้าจังได้เบาอยู่ชูวัน เพื่อนบ้านเลยเก่าน้ำ บ่มีเปลี่ยนแปลงไป อย่าถือผ้ากันสงสัย ให้เขียน หัวมึงเกิง เขียนเป็นบ่อีนังนาช้าเขียนเลยนะ เขียนให้มันถือสมเขาให้ติ๊บให้ตับได้ไร จังท่านเขาเอาติ๊บคืนหมดได้ เขียนตัวไหนเราพ่อว่าท่านว่า เขียนตัวมันถือเขียนเก้าเก๋ทางตัวเขาก็นั่งบอกอยู่นั่นได้
ครับ
จ้าปู่
เขียน เอาปล่อยไปก่อนเก้าเกตศูนย์นะลูกนะเก้าเกตศูนย์ให้มังไม่สีชุบ ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาแล้วลูกเด้อเอาเจริญเจริญ
สาธุ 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 สีอมรรัตน์นะครับ ครับ ครับ ครับนี่เนี่ยครับสนใจบูชานะครับเนาะนี่ครับ มีสองสีนะครับ มีสีดำกับสีทองนะเจวัน
แม่นค่ะ
ครับผมสนใจบูชา
สีนาคค่ะสีนาค
สีนาคนะครับเนาะ
ค่ะ
สนใจทักเข้ามาได้นะครับเนาะ หรือโทรมาทางเบอร์โทรด้านล่างนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้หรืออยากเข้ากลุ่มนะครับเนาะอยากคุย กันหลายอย่างนะครับเนาะ ทักกันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับ สีสวยนะครับพี่น้อง เมืองกะคัก เสกซูมให้นะครับเนาะ ซูมให้พี่น้องเลย ครับ เมืองกะคักพี่น้อง มีแค่ สามพัน องค์เท่านั้นนะครับเนาะ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ ครับผม ครับสนใจบูชาพระท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ ทักกันเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์ด้านล่างนะครับเนาะ ครับผมมี สามพัน องค์เท่านั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม แคปเบอร์นะครับเนาะ หรืออยากเข้ากลุ่มก็ทักมาได้นะครับเนาะ ครับผม เบอร์เบอร์ด้านล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับเนาะ แต่ตัวเลขนะครับเนาะ ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆนะครับ ที่มารับชมรับฟังจากทางช่องนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ